ปาดาดาปะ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 ดีดาปะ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 ดีดาปะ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 ดีดา ชิเนเต้ปะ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 ดีดา
สวัสดีค่ะทุกคน จิบิเองค่ะ สาวๆ หลายคนที่แต่งหน้าก็คงเคยรู้สึกว่าหน้าหมองคล้ำจากการแต่งหน้า โดนแสงแดดหรือแม้กระทั่งแสงไฟจากฟลูออเรสเซนต์ในที่ทำงาน ซึ่งอาจเพิ่มริ้วรอยและจุดด่างดำบนใบหน้าได้ วันนี้จิบิมาแนะนำอีกหนึ่งตัวช่วยที่จะทำให้ใบหน้าของเรากลับมาสวยใสได้ดังเดิมค่ะ วันนี้จิบิขอแนะนำครีมบำรุงผิวสำหรับกลางคืน Shinete Night Cream กระปุกสีทองนี้เลยค่ะ ครีมบำรุงผิวที่ช่วยปรับสภาพเมื่อยามนอนหลับด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ Radish Extract ช่วยยับยั้งการสร้างเม็ดสีผิว ช่วยให้ผิวกระจ่างใสลดฝ้ากระจุดด่างดำด้วย Arbutin Kojic Acid วิตามิน B3 วิตามิน E และที่สำคัญ night cream กระปุกนี้มีส่วนผสมของ Mulberry Bark Extract ช่วยให้ผิวขาวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ต่อต้านการสร้างเมลานินที่เซลล์ผิว จึงปรับสภาพผิวให้กระจ่างใสเรียบเนียน เป็น night cream ตัวโปรดของจิบิเลยค่ะ Shinete Night Cream มาในกล่องสีขาวมีลายลูกไม้สีทอง ข้างกล่องแสดงคุณสมบัติ วิธีใช้ ส่วนประกอบ วันเดือนปีที่ผลิต และใบรับแจ้งเลขที่ครบถ้วน ส่วนด้านในเปิดออกมาก็จะเป็นกระปุกครีมสีทองเรียบหรู คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเนื้อครีมจะเป็นยังไง พอเปิดออกมาเห็นเนื้อครีมกึ่งเจล สีเหลือง ซึ่งข้อดีของครีมชนิดนี้สามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวและไม่เหนียวเหนอะหนะ ตัวนี้มาพร้อมกับกลิ่นหอมสดชื่นแบบธรรมชาติ เนื้อครีมเข้มข้น แต่พอทาลงไปแล้วคือแบบว่าลื่นเกลี่ยง่ายและซึมซาบลงสู่ผิวได้อย่างรวดเร็ว หลังทาปุ๊บนะ ผิวนุ่มทันทีเลย น่าจะถูกใจสาวๆหลายๆคนเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็รู้จักหน้าตาของ Shinete Night Cream กันไปแล้ว จิบิก็มีข้อแนะนำสำหรับการใช้ night cream มาฝากกันสักเล็กน้อยนะคะ ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องทำความสะอาดผิวหน้า แล้วใช้ผ้าขนหนูนุ่มๆซับหน้า อย่าเช็ดไปมานะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรได้ ปริมาณครีมที่ใช้ทาบนใบหน้าแต่ละครั้งต้องให้พอเหมาะ เพราะถ้าใช้น้อยเกินไปก็จะเห็นผลช้า ทามากเกินไปก็จะทำให้หน้ามัน ควรใช้ครีมประมาณ 1 ข้อนิ้วต่อการทาครีม 1 ครั้ง เริ่มแต้มครีมที่บริเวณ 5 จุด คือ หน้าผาก จมูก แก้มทั้งสองข้าง และคาง ให้ใช้นิ้วกลางและนิ้วนางเกลี่ยโดยเริ่มจากส่วนกลางไปยังส่วนข้างๆ คือ ซ้ายออกซ้าย ขวาออกขวา จากนั้นตามแนวสันจมูก ใต้โพรงจมูก คาง และหน้าผาก อย่าลืมเว้นบริเวณรอบดวงตาไว้หน่อย เพราะควรใช้อายครีมสำหรับรอบดวงตา ระหว่างทาครีมการลงน้ำหนักนิ้วให้เบาที่สุดนะคะ เพราะผิวหน้านั้นแสนเบาบาง หากลงน้ำหนักแรงเกินไปอาจทำให้เกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควรได้ เอาละค่ะ ไหนๆก็รู้เรื่องราวการบำรุงผิวสำหรับตอนกลางคืนไปแล้ว คราวนี้จิบิก็มาสาธิตการแต่งหน้าง่ายๆสำหรับงานปาร์ตี้ตอนกลางคืนที่เน้นดวงตาแบบ Smokey eye กันดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันเลย หลังจากเราเตรียมผิวโดยการทาครีมบำรุง ลงรองพื้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกจิบิจะใช้แป้งพับ Shinete BB Pro Makeup เบอร์ C1 ค่ะ แต่ว่าวันนี้จิบิจะใช้แปรงใหญ่ๆนะคะ ในการปัดแทนใช้พับ เพื่อให้หน้าดูไม่หนักจนเกินไป แล้วก็ได้โชว์ผิวใสด้วย ขั้นตอนที่สำคัญเลย เรามา shading กรอบหน้าและสันจมูก เพื่อให้หน้าดูมีมิติ แล้วก็หน้าพุ่งแบบสุดๆไปเลย ขั้นตอนต่อไปค่ะ เรามาเขียนคิ้วกันดีกว่า วันนี้จิบิใช้ดินสอเขียนคิ้วนะคะ โดยการเริ่มจากการเขียนโครงคิ้วก่อน แล้วก็ระบายคิ้วด้านในให้เต็ม ใช้แปรงเกลี่ยหัวคิ้วให้ดูสีอ่อนกว่าหางคิ้วค่ะ ขั้นตอนสำคัญในการทาตานะคะ วันนี้จิบิจะใช้ดินสอเขียนขอบตาล่างสีดำนะคะ มาระบายครึ่งชั้นพับตา แล้วก็หัวตาเล็กน้อย ใช้แปรงเกลี่ยดินสอให้ฟุ้งขึ้นเต็มชั้นพับตาค่ะ และเราก็นำเชโดว์สีดำที่มี glitter เล็กๆวับๆมาทาบริเวณกระบอกตาค่ะ ต่อไปนะคะเรามาเขียนขอบตาล่างกันดีกว่า แล้วก็กรีดอายไลเนอร์เลย ใครนะคะที่อยากจะกรีดอายไลเนอร์แบบบินหางขึ้นไปก็สามารถกรีดได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดัดขนตาปัดมัสคาร่า ที่สำคัญเราต้องติดขนตาให้ดูโดดเด้งในงานปาร์ตี้ค่ะ วันนี้จิบิเลือกใช้ลิปสีนูดนะคะ ถ้าเราทาลิปสีนูดเนี่ย มันก็จะทำให้ดูไฮโซโก้เก๋มากขึ้น เพราะว่าเราทาตาเยอะแล้ว เสร็จแล้วค่ะเรามาเช็คสภาพผิวหน้ากันดีกว่าว่าโอเคหรือยัง เสร็จเลยค่ะสำหรับงานปาร์ตี้กลางคืนแบบเน้นดวงตา Smokey Eye แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมลองไปแต่งกันดูนะคะสำหรับวันนี้จิบิไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
Shinete.